สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องอาตี๋วิกผมนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเป็นวิกผมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเป็นงานทอมือแบบ silk นะครับผมจะเป็นงานทอมือหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูตัวงานกันเลยนะครับผม นี่นะครับ จะเป็นวิกผมแท้รุ่นนี้เลยนะครับผมจะเป็นงานทรงผมซอยสั้นนะครับผม นี่นะครับ ด้านบนนะครับผมจะเป็นงานทอมือแบบ silk นะครับผมจะเป็นงานทอมือหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดรอบทรงกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาทำการใส่ให้ดูกันนะครับผมตัววิกนะครับจะมีตัวปรับระดับความแน่นนะครับผมอยู่บริเวณท้ายทอยนะครับผมเราสามารถปรับระดับความแน่นได้ตรงนี้เลยนะครับผม สีของสินค้านะครับผมจะเป็นสีน้ำตาลแดงธรรมชาตินะครับผมเรื่องสีลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับผมเราสามารถย้อมทำสีใหม่ได้นะครับผมแล้วก็วิกผมแท้นะครับสามารถสระทำความสะอาดได้สามารถได้หนีบม้วนทำวอลลุ่มเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเริ่มใส่กันเลยนะครับ ลักษณะของการใส่นะครับเราจับจอนวิกให้ตรงกับจอนของเรานะครับผม ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาหวีจัดแต่งทรงผมนะครับผมแล้วแต่เราชอบเราถนัดนะครับผม สิ่งสำคัญของการใส่วิกนะครับจับจอนวิกให้ตรงกับจอนของเราถ้าด้านหน้ายาวไปเราสามารถดึงกลับหลังได้แต่ถ้าด้านหน้าสั้นไปเราสามารถดึงมาด้านหน้าได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดหลังจากที่ผมใส่นะครับผม ด้านข้างนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับด้านหลังนะครับผม ด้านบนนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับงานรุ่นนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้านะครับสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมอาตี๋และร้านอาตี๋วิกผมต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ